อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้รับของจากเพื่อนเรานะครับ จากเมืองกาญนะครับเออต้นตำรับเลยนะครับ บัวบกโขดนะครับ บัวผานะครับก็เออ เอฟ พีเข้ามานะครับเออคุณจุ๊บนะครับเออเพื่อนเราจากเมืองกาญนะครับ ช่อง YouTube ด้วยกันนะครับ ก็เออจริงเขาปลูกกันมานานแล้วเนาะเห็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าเราไม่ได้สนใจแต่ว่าพอมา เอ๊ะก็มาเห็นตอนเธอไลฟ์สดนี่แหละครับ ตอนไลฟ์สดนี่แหละก็เอ๊ะรูปทรงก็แปลกๆ แล้วมันไม่ใช้พื้นที่เยอะนะครับ อย่างเราอยู่ห้องเล็กๆเงี้ยก็ก็น่าจะปลูกได้ก็เลย สั่งเข้ามานะครับ แล้วก็มีแถมด้วยครับ เพื่อนเรามีแถมด้วยนะ ก็แถมมาสองอย่างสามอย่างเลยครับ แถมมะยมหินแล้วก็บัวบัวสันโดษนะครับ นี่ครับกำลังแกะอันนี้เป็น อันนี้เป็นเอ่อมะยมหินมั้งเนี่ยเนาะ <laughs> มะยมหินรู้สึกจะมีสามต้นนะครับ เดี๋ยวเอ่อยังไม่แน่ใจนะครับว่ามีเอ่ออันนี้เขาเรียกอะไรนะครับเมื่อกี้ครับ รูปทรงประหลาดแต่ว่าแต่ว่าลูกแรกเมื่อกี้นะเป็นเป็นบัวโขดนะครับ กลมๆลูกกลมๆอันนี้เนี่ยครับ ไม่รู้เป็นมะยมหินหรืออะไรเอ่อมะยมหินหรือว่ามะยมเงินมะยมทองฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามเพื่อนเราอีกทีนะครับ <laughs> วันนั้นคงบอกแหละแต่ว่าลืมผมลืมไปแล้วครับนี่ครับลูกนี้มันรูปทรงเหมือนเหมือนอืมเหมือนเอ่อยีราฟเหมือนอะไรสักอย่างอะไม่ใช่ยีราฟก็รูปทรงแปลกๆนะครับ ก็สงสัยเขาคงจะแบบว่าเลือกมาให้แล้วนะครับ เอาที่แปลกๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าชื่ออะไรนะ บัวโดดเดี่ยวหรืออะไรเงี้ยนะอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เดี๋ยวลองดูครับ อันนี้มะยมเงินมะยมทองหรือไงเนี่ยเดี๋ยวนะอืมอืม <laughs> ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ แพ็คมาแพ็คมาอย่างดีเลย อืมเนี่ยงอกมาแล้วครับเนี่ย งอกมาละมะยมเงินมะยมทองนะครับ อืมต้นเหมือนกันไหมเนี่ย คนละอย่างกันกับเมื่อกี้ที่รูปทรงประหลาดอืมเดี๋ยวต้องถามคุณจุ๊บอีกทีนึงครับ เนี่ยครับ ก็ผมก็เตรียมดินนะครับ ก็มีทราย ก็มีวัสดุทรายเป็นหลักนะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้เป็นไม้ทนแล้งนะครับ เพราะเขาสะสมอาหารเก่งนะครับ ในรูปของหัวนะครับ ดูสิครับ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ ใบมีหน่อยเดียว สำหรับกระถางผมก็เออซื้อมาจากลำปาง ซื้อมาจากลำปางครับ ลำปางก็เป็นแหล่งเซรามิกแหล่งใหญ่เนาะ ก็ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ ก็เริ่ม แต่ดูแล้วรู้สึกว่าจะกระถางจะเล็กไปหน่อยนะเนี่ย ไม่แน่ว่าน่าจะเปลี่ยนนะครับ เอาแบบปากบานดีกว่านะครับ เผื่อแบบว่าเราตกแต่งเนาะ เอาหิน เอา เอาหินก้อนเล็กๆมาตกแต่งรอบๆนะครับ ตีลองปลูกดูก่อน แต่ดีอย่างหนึ่งมัน เอ่อ มันรากมันไม่นั่นครับ เท่าที่ดูมา เท่าที่ศึกษาจากช่อง YouTube นะครับ หลายๆช่องนะครับ มีรากหน่อยเดียวครับ ไม้พวกนี้ รากนิดเดียวเอง อืม คงย้ายกระถางง่าย ดูแลย้ายง่ายนะครับ ส่วนอันนี้นี่ อืม ตอนแรกนึกว่าเป็นหัวนะครับ แต่ไม่ใช่ครับ พอ พอแกะออกมามัน มันเป็นต้นๆเลยครับ ก็ <laughs> เนี่ยครับ เทมานึกว่าเป็นหัว เอาไม่ใช่เป็นดินนะครับ <laughs> ก็ยังงงๆอยู่ เอ่อ แต่ว่ามันมีรากนะครับ มันจะมีราก แต่ละต้นก็จะมีรากนะครับ เนี่ยครับ ขาวๆเล็กๆ เอ่อ เป็นฝอยนะครับ เป็นรากฝอย เพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ก็จะเริ่มนั่นละ อันนี้ปลูกไอ้นี่ดีกว่า มะยมนะครับ มะยมเงินมะยมทองนะครับ ก็ตอนแรกจะตั้งตรงๆนะครับ แต่เอ๊ะเปลี่ยนใจนะครับ ลองเอียงๆลองเล่นมุมดูนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าวันหน้ามันจะโตขนาดไหนนะครับ ถ้ามันน่าก็ต้องเปลี่ยนกระถาง เป็นกระถางปากบานก็สวยดีเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะต้องใช้พื้นที่เนาะ แต่อันนี้ก็ไม่ต้องใช้พื้นที่อะไรมาก กระถางแบบนี้นะครับ ก็ลองลองแบบนี้ก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วกดให้แน่นนะครับกดให้แน่นไม่ต้องฝังลึกนะครับเท่าที่ศึกษาดูมานะครับจากหลายๆช่องนะครับที่เขาสอนนะครับ มีสอนเยอะแยะบนในช่อง YouTube เรานี่แหละครับ อยากรู้อะไรก็ดู หาความรู้ในช่อง YouTube นะครับ ลองก้นกระถางด้วยหินนะครับ หรือว่าถ่านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับที่มัน เป็นที่ระบายน้ำสักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ดิน ดินปนทรายนะครับ เพราะไม้พวกนี้มันเป็นไม้ทนแล้งนะครับ อันนี้ก็จะปลูก เอาไว้ปลูกบัวโขดนะครับเนี่ยครับ บัวโขดผาหรือไงเนี่ยแหละครับเห็น เห็นเพื่อนเราบอกนะครับ อันนี้เตรียมไว้ก่อน ส่วน ส่วนลูกมันอะ ผมไปแช่น้ำก่อนนะครับ ร่วมสองชั่วโมงนะครับ เนี่ยครับแช่น้ำ พอกลับเข้าบ้านอีกทีนะครับ อ่าก็มา ลงมือปลูกนะครับ ประมาณสองชั่วโมงนะครับ แช่น้ำให้เขาฉ่ำน้ำนะครับ แล้วพอปลูกเสร็จแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำครับเพราะว่า เขาเป็นพืชทนแล้งนะครับ ก็ เท่าที่ศึกษามาก็เห็น เขาบอกว่าอาทิตย์นึงก็รดน้ำสักสองครั้งนะครับ รดก็ไม่ต้องมากนะครับ เพราะมันอยู่ที่สูงเนาะ แหล่งกำเนิดก็อยู่ที่นู่นนะครับเมืองกาญเลยครับเมืองกาญแล้วก็ไปทางฝั่งพม่านะครับ เมืองกาญเยอะครับ อันนี้ก็มาจาก มาจากต้นตอเขาเลยนะครับ คุณจุ๊บก็อยู่เมืองกาญนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับ อันนี้ก็ อันนี้เป็นเคล็ดลับก็ได้จาก YouTube แล้วครับอันนี้เรา เป็นทางเลือกหนึ่งเราก็มา เอาไอ้ แก้วพลาสติกนะครอบเพื่อไม่ให้มันระเหยน้ำเป็นการเร่งให้แตกใบนะครับแตกยอดนะครับ อันนี้ก็หลังจากปลูกเสร็จก็มาประดับไว้ตามมุมห้องนะครับรอมันงอกนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ยาวหน่อยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ